ทำให้ได้20 ครั้งนะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11อ้าว11 11
เจ็บ
12 13 14 15 10อ้าวไม่ได้เริ่มใหม่ดีไหม15แล้ว
เจ็บนะ
ยอมแพ้ไหม
ยอมแพ้
เดี๋ยวต้องอยู่บนโซฟาตลอดไปนะ
ไม่
วิทย์เพิ่มอีก5 ครั้ง15 16 17 18 19ครั้งสุดท้าย เอาเริ่มใหม่เลย ยี่ เอาใหม่ ยี่
โอ๊ย
ยอมแพ้เหอะ
ไม่
เอา20โอเคข้าวหอมเป็นอิสระ ข้าวหอมเก่งมากเลยชนะ เอาอีกไหม
โอ๊ย
เอาอีกเถอะ
โอ้โมแล้ว
<laughs> เหนื่อยเหรอมาให้สัมภาษณ์หน่อยดิว่าอาการเป็นไง
เหนื่อยมากเลย
แล้วสนุกไหม
ปวดขาเลยเนี่ย
ปวดขาเลยเหรอ ไหนไหนสัมภาษณ์สิเป็นไงบ้างนะ
ปวดขา ปวดขามากเลย
ออกกำลังกายก็ปวดขาเหรอ